ทุกคน <laughs> เมื่อกี้สติ๊กเอาลูกหาเอาลูกรับหากับรับเบิ่งมาพามาพาทุกคนเบิ่งเป็นอันเป็นน้ำก่อน เป็นฝนตกน้ำก่อนเห็นบ่ <laughs> พิลึกพิโลสงสัยดีใจปีนี้สิมีหิมะเด้เบิ่งรับอีกเห็นบ่เบิ่งคน <laughs> สุดยอดเลย ตามถนนหนทางเบิ่งสิเอาให้เบิ่งเด้เอาไปเหยียบเบิ่งก่อนได้ยินเสียงบ่บ่เป็นบ่สีขาวมาสิเอาให้เบิ่งทางหน้า เห็นบ่อันนี้เป็นน้ำก้อนหมดแล้วนี่ <laughs> เบิ่งตามถนน อันนี้เก้าโมงปลายเห็นบ่เป็นมักเห็บ เอาให้เบิ่งเห็นบ่เบิ่งเบิ่งนี่เห็นบ่ประมาณนั้นตกหลายเถอะไปก่อน เห็นแล้วทุกคน โอ้หล่อไปก่อนไปก่อนต้องเว้าสบายดีไผสิว่าใจเว้าสบายดีเด้อ Quoi? Dodo. T'as dit quoi? Dodo เหรอล่ะเพิ่นนอนบ่พออ่ะกำลังสิไปไปเรียนหนังสือมื้อนี้เบิ่งพาหัดไปโรงเรียน <laughs> ฝนตกเอาแต่ว่าเมื่อวานนี้ละคืออยู่ในคลิปแล้วเบิ่งอันมีน้ำก้อนเต็ม เป็นฝนตกแต่เป็นก็เบิ่งลูกสาว <laughs> เอาเลยฝนตกเอาแต่ว่าโอ้ยมื้อนี้บ่แม่นมื้อสุดท้ายอาทิตย์อ่าแล้วมื้อนี้แล้วก็อีกสองมื้อว้าสุดท้ายละเพราะว่าอากาศแบบนี้ล่ะ คิดว่ามื้อนี้ตื่นมาสิเห็นหิมะเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกเป็นน้ำก้อนหมด <laughs> ไปเรียนหนังสือ ไปเรียนหนังสือปหนึ่งบ่แม่นปหนึ่งอนุบาลบ่สามารถอ่าบ่กล้าเปรียบเทียบใส่ปหนึ่งเปรียบเทียบใส่อนุบาลมื้อนี้สิ เดี๋ยวมื้อนี้สาวสิโคซาลาถ้ารถบ่ติด
หั้นแหละทุกคน ขี่มาขี่มาฮอดกลางทางฝนตก ทำอิฐตกเป็นฝนธรรมดา แต่ว่าเห็นบ่ ขี่ไปขี่มาแล้วตกเป็นน้ำก้อน เห็นบ่อยู่ข้างทางแล้วเป็นสีขาว อันตรายที่สุดแล้วแบบนี้ มันอันมันลื่นนะทุกคนมันมื่นทางมื่นเออ มันสไลด์เห็นบ่สีขาวอยู่แคมทางนะมันเป็นน้ำก้อนละอันตราย พิลึกพิโล แต่บ่ได้หนาวปานใดดอก แต่มันอันตรายแล้วแบบนี้ขี่รถเห็นบ่กำลังสิฮอดบ่อนโรงเรียนแล้วนี่นะฝนซัดลงมาเป็นฝนน้ำก้อนเห็นบ่ <laughs> เสียงบักดังๆโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กเควินว่าอันตรายละขี่รถแบบนี้มื้อนี้หั้นแหละสติคิดว่าสิบ่ได้มาโรงเรียนมื้อนี้ เพราะว่าถ้าตื่นมาเห็นหิมะตกหลายก็สิบ่มาแต่ตื่นมาแล้วบ่ได้ตก มาตกอยู่กลางทาง <laughs> ก็เลยมา
พักผ่อน กินนะกินกินช็อกโกแลตฮ้อน เรียนประมาณสองชั่วโมง มื้อนี้คนไทยนะบ่มาบ่รู้เป็นหยังฝนตกหลายก็ตอนเช้า คือว่าเข้าตอนเก้าโมงเก้าโมงแล้วก็ประมาณสิบเอ็ดโมงสิเขาเจ้าแบบพัก พักให้ไปกินกาแฟกินอิหยังจั่งซี้นะประมาณสิบห้านาทีแล้วก็กลับมาอีกแล้วก็เรียนนี่ประมาณสี่สิบห้านาทีก็พักให้กินข้าวสวยซี้นะว้ามื้อนี้มื้อนี้มีประมาณหนึ่งสองสามมีห้าคนโอ้
มื้อนี้อันก็คือว่าแหละอากาศบ่ดีฝนตกกันนี่ก็เลยมีนักเรียนแต่ห้าคน เออ <laughs> มีคนอันรัสเซียหนึ่งคนยูเครนหนึ่งแล้วคนหนึ่งหั้นมาแต่ไสกับคนอาหรับหนึ่งแล้วก็สาวติ๊กเป็นคนเอเชีย อันผู้สาวคนไทยกับคนลาวหั้นบ่มามื้อนี้สงสัยสิแบบคือว่าเดินทางลำบากที่ฝนตก เห็นบ่ทุกคนก็สิเป็นประมาณนี้ <laughs> มื้อนี้ส่วนหลายครูเน้นอันนี้หยังฝึกหัด เอาแบบฝึกหัดในเฮ็ดหมดมือเลย เออเฮ็ดแล้วแล้วแล้วก็เอาส่งเอาอันมามาเฮ็ดเฮ็ดอยู่หั้นแหละแล้วนายครูก็มากวด กวดอันเทื่อละคนเทื่อละคนจั่งซี้เรียนให้เราสร้างประโยคให้เราเขียนประโยคจั่งซี้นะอืมเรียนเว้าเป็นประโยค แล้วก็เรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ไปพร้อม ป้าตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงหยัง สติ๊กอันเลิกโรงเรียนห้าโมงเนี่ย ผัวมารับ ก็เลยพากันไปแวะฟองซาเซียหน่อยหนึ่งเพราะว่าอยากกินข้าวปุ้น ก็ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้าน เห็นบ่ทุกคน เห็นภูเขาสีขาวบ่หิมะงามงามอือก็คือว่าสิไปอันแวะห้างเลอแคลร์ไปซื้อหมากไม้ให้ลูกก่อน เห็นบ่ทุกคน หิมะงามงามเออสติ๊กเลยอยากเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่งอยู่ในกล้องอยู่ในตัวจริงงามงามงามหลายหลายเลยทุกคน อยู่ในกล้องมันอายุอาญาเพราะว่ารถบ่ล้างที่บอกเออมันมันมัว แต่ว่าอยากเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่งนำกัน เห็นบ่มื้อวานนี้ว่าสิไปเพราะว่ามื้อวานนี้เป็นมื้อพักของสติแล้วแต่ว่าไปบ่ได้ทุกคนมันต้องได้ขี่รถขึ้นไปสูงและย้าน เพราะว่าอากาศมันฝนตกตลอดนะ แบบมันทางมันมืดยามมันสไลด์จังซี้นะเออมันอันตรายเห็นบ่งามงามอันนี้ภูเขาตัวนี้แหละบ่อนที่สาวติ๊กไปขี่รถไฟตอนนั้นเนาะ
แซ่บบ่ C'est bon? C'est bon? C'est bon? Où est la pomme? อยู่ไสละปมอยู่ไสละปมเอาปมไปทีมใส่แล้ว Mais doucement tu vas tomber hein. เดี๋ยวไอ้ตามมาละไปบ้าน Bébé requin, tout tout tout, bébé requin.
ฮ่าทุกคนกลับมาในโหมดของคนเฮ็ดเวียก <laughs> มื้อพักสี่มื้อเต็มๆที่สาวติ๊กพักเวียกนะรู้สึกคร้านๆหน่อยหนึ่งแต่สิกลับไปเพราะว่ามันพักผ่อนหลายกายเออ แต่ก็บ่เป็นหยังสู้ๆเนาะทุกคนต้องเฮ็ดเวียก <laughs> คือเก่ามื้อนี้เป็นวันศุกร์แหน่สาวติ๊กอันเริ่มเวียกสิบสองโมงก็ตอนนี้ก็นั่งท่าเควินแล้วเพิ่นไปส่งลูกชายอยู่โรงเรียน เควินไปส่งลูกชายอยู่โรงเรียนก็กลับมาแล้วก็มาเอาลูกสาว แล้วสาวติ๊กก็สิไปอันไปโรงเรียนว่าซั่นก็สิไปเฮ็ดเวียก แต่ว่ามื้อนี้สิหาเควินไปส่งเพราะว่าฟ้าลมฝนตกฟ้าลม ถ้าฟ้าลมมีแต่ฟ้าลม ถ้าฝนบ่ตกโอเคย่างไปก็ได้แต่ว่าทางอันฝนก็ตกฟ้าก็ลมแล้วมันบ่ได้กางคันร่มบ่ได้ทุกคน อันตราย <laughs> ลูกสาวก็ดื้อดื้อบ่รู้เป็นหยังอะลูกสาวสาวติ๊กแล้วโอ๊ยถ้าอยู่นำแม่ละกวนกวนเห็นบ่เวลาสาวติ๊กสิมานั่งโต๊ะสิกินอิหยังบ่ได้ต้องมาจอยต้องมานั่งนำตลอด สลาดแท้สลาดว่า เวลาอยู่กับพ่ออั่นเพิ่นน่ะเป็นคือทหารนั่นนะเวลาอยู่กับแม่ล่ะเป็นอิสระที่สุด <laughs> ย้านพ่อบ่ย้านแม่ ทั้งสองคนละ <laughs> เบิ่งฟันทุกคน โอ้ยเนาะ แนะนำสาวติ๊กได้สิเฮ็ดจั่งใด สาวติ๊กลองอันคุ้มแปรงฟันได้บ่ได้ ฮ้องไห้คืออันคือสิตายคือใจสิขาดนั่นแหละ มื้อใดล่ะอันหายกันแปรงฟันลองแปรงฟันให้ลูกสาวติ๊กเฮ็ดทุกวิถีทางอะ เบิ่งล่ะ มีสามเล่มแล้วตอนนี้กำลังไปฟัน แต่ว่าลูกชายสาวติ๊กละฟันงามละเพราะว่าให้แปรงลูกลูกชายเราดีสินะ ลูกสาวเราแบบดิ้นกายเออดื้อกายบ่ได้แปรงบ่ได้เสียงกระดัง ลูกสาว <laughs> งอละอย่าสิเอาลูกสาวไปหาหมอฟันแล้วอันตรายเด้อสองผัวเมียลมกันงอเฮ็ดจั่งใดน้ออืม <laughs> เอาแหละทุกคน คลิปนี้สาวติ๊กก็หันแหละมารวบรวมบรรยากาศสามมื้ออันอยู่ในคลิปเดียว <laughs> เพราะว่าสาวติ๊กบ่ฮู้สิเฮ็ดคลิปวิดีโอเว้าหยังนี่ก็สิแนวแชร์ชีวิตอันประจำตัวประประจำตัวว่าซั่นโอ๊ยประจำตัวว่าแชร์ชีวิตส่วนตัวหน่อยหนึ่งเนาะบ่แม่นส่วนตัวดอกก็เป็นชีวิตโอเคมันสาวติ๊กอยู่ฝรั่งเศสนะมีหิมะตกฝนตกอันเป็นน้ำก้อนสาวติ๊กก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วสาวติ๊กอันก็มาอัปเดตตอนนี้สาวติ๊กก็ไปเรียนภาษาแล้ว อีกมื้อหนึ่งสาวติ๊กก็ได้ไปสอบว่าถ้าบ่ผ่านสาวติ๊กก็ได้เรียนต่อ <laughs> เอาหั้นแหละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีเด้อหมดทุกคน